จัดอันดับดาบของคาเมนไรเดอร์สุดเท่ อันดับที่ แปด เลโวเคนเป็นดาบของคาเมนไรเดอร์แบล็ก อาร์ เอ็กซ์ แน่นอนว่าตอนนั้นนะ ยุคนั้นนะครับ เก้าสิบ มันคือโคตรเท่ เท่สุดๆ เพราะช่วงนั้นอ่ะ เอ่อ Star Wars นะครับกำลังดัง และคาเมนไรเดอร์แบล็กเนี่ยได้เอากิมมิคดาบ lightsaber นะครับ ดาบแสงเนี่ยมาใช้แล้วมันว้าวมากนะครับ คือยุคนั้นอ่ะมันมีไม่กี่ตัวหรอกที่เอ่อมีดาบนะครับ หมายถึงมาสค์ไรเดอร์นะ เต็มที่เท่าที่ผมจำได้น่าจะมีมาสค์ไรเดอร์ X ที่มีไรโดวิฟแล้วก็ไรเดอร์ตัวอื่นมันก็แค่เอาดาบของคนอื่นมาใช้นะครับ เรียกว่าเป็นดาบที่แบบตกอยู่วางอยู่อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ดาบประจำตัวของไรเดอร์นะครับ แน่นอนนะครับ ตัวดาบตอนไม่เรืองแสงอาจจะดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่ตอนที่ดึงออกจากเข็มขัดนี่คือโคตรเท่นะครับ บอกเลย ยุคนั้นคือเฟี้ยวจริง เลยได้มาอยู่อันดับที่ แปด ครับ อันดับที่ เจ็ด ไคสะเบรกันเบรสโหมด จริงๆผมจะเอาของไฟมาแล้ว แต่ว่าของไฟมันก็เท่นะครับ แต่ว่าเอาไคสะละกัน เพราะว่ามันมีตัว X อยู่ตรงที่จับไง มันดูเฟี้ยวนะครับ ของไฟมันเป็นแบบตัวเปล่าๆเหมือนเลโวเคนนะครับ แต่แน่นอนสีแดงมันก็เท่จริงอ่ะเออ แต่ขอไคสะบ้างละกัน ให้คูสกะเกิดบ้างนะครับ ไม่ใช่ตายอย่างเดียว แน่นอนไม่ต้องพูดเยอะ ดาบเป็นลำแสงสีเหลืองโคตรเฟี้ยว แถมใช้เป็นปืนได้ด้วย มีสีเงินมาทาบครึ่งหนึ่งก็โอเคนะครับ ดูเป็นเทคโนโลยีทันสมัย เลยได้มาอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับ อันดับที่ หก เดนคาเมนซอสเป็นดาบของคาเมนไรเดอร์เดนโอไลเนอร์ฟอร์มนะครับ ดาบนี้ดูเผินๆอาจจะไม่เท่ในยุคนี้นะครับ แต่สมัยก่อนมันว้าวมาก คือผมยังดูในแก๊งการ์ตูนอยู่เลยนะครับ ตัวดาบเนี่ยจะมีหน้าของ Imagine ร่างไรเดอร์ทั้ง สี่ ประกบอยู่นะครับ เวลาพูดหรือใช้ท่าอะไรเนี่ยหน้ากากเนี่ยมันจะหมุนได้ด้วยนะครับ โคตรเฟี้ยว สมัยนั้นคือมันเท่จริงนะ แต่ถ้าเป็นเด็กยุคหลังๆเนี่ยอาจจะ เอ้ยแม่งอะไรของพี่วะดีไซน์แม่งโคตรห่วยหลวยถ้วยชิบหายอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆคือยุคนั้นมันเท่จริงนะครับ พอดีเราชอบอะไรแบบคลาสสิก อันนี้ก็ส่วนตัวล้วนๆนะครับ เลยได้มาอยู่อันดับที่ หก นะครับสำหรับเดนคาเมนซอส
ท่าไม้ตาย เออ เออ ดาวพารถไฟ
อันดับที่ ห้า Demon Emperor Sword Sunbat Sword บอกเลยนะครับ ดาบนี้คือดาบของคาเมนไรเดอร์คิบะร่าง Emperor Form ดาบนี้นะครับ จริงๆต้องเป็น king ของแฟมไกอาเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้ และผู้ใช้เนี่ย ถ้าไม่แข็งแกร่งพอเนี่ย จะถูกพลังของดาบเนี่ยควบคุมนะครับเหล่า อาร์ Monster เนี่ย แปลงร่างเป็นตัวค้างคาวซันแบทมาประกบดาบไว้เพื่อไม่ให้พลังของดาบเนี่ยมันควบคุมตัวของวาตารุนะครับทำให้คิบะใช้พลังของดาบได้ โดยที่ไม่บ้าคลั่งนะครับ แน่นอนว่าดาบนี้โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ และมันสามารถชักดาบได้นะครับ และประเด็นคือแม่งชักบ่อยด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เท่อยู่แต่ผมว่ามันมีค้างคาวอ่ะมันดูเกะกะไปนิดนึง ถ้ามันไม่มีไอ้ตัวค้างคาวที่ที่กัดดาบอยู่มันอาจจะดูเฟี้ยวกว่านี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันดับที่ สี่ Prism Sword ดาบนี้นะครับก็เป็นของ Kamen Rider Double Cyclone Joker Extreme แน่นอนว่าถ้าเป็นดาบเรียวๆ มันอาจจะดูเท่ไม่มาก แต่ว่ามันต้องใช้คู่กับ Bigger Shield นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโล่ สามารถเก็บดาบได้ แล้วก็โล่นี่มันกันได้ทุกอย่าง ส่วนดาบเนี่ยมีความสามารถในการต่อต้าน การสร้างร่างใหม่ของพวกโดพันนะครับ คือใครโดนดาบนี้ฟันนะ ไม่มีทางรอด เรียกได้ว่าเท่นะครับ คือใช้ประกบคู่กับโล่ เลยได้มาอยู่อันดับที่ สี่ ครับ
พริซึมทริกเกอร์ เอาละ รับความผิดของตัวเองไว้ซะ
อันดับที่สาม Titan Sword ดาบนี้นะครับก็เป็นดาบของ คาเมนไรเดอร์ คูกะร่าง Titan Form บอกเลยว่าแค่ร่าง Titan Form ดาบก็เท่แล้ว แต่ถ้ายิ่งเป็นดาบของร่าง Rising เนี่ย โอ้โห เรียกว่าเท่ขึ้นมาอีก สามสี่ เท่าเลยนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมก็ชอบดาบร่างร่างเอ่อปกติมากกว่า มันจะดูมันดูเป็นดาบดีอ่ะเออแล้วพอมันใช้คู่กันอ่ะเออมันเฟี้ยวนะครับ แต่พอมาเป็นร่าง Rising แล้วเนี่ยดาบมันอาจจะดูยาวไป มันควรจะใช้ดาบเดียวมากกว่า แต่มันเสือกใช้สองดาบเหมือนเดิมไง แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ โดยรวมนะครับคือมันเท่ไงดาบมันมีลายอักขระด้วย มีสีทองอีกนะครับทำให้ดูขลัง เลยได้มาอยู่อันดับที่สามครับ อันดับที่สอง King Rouser ดาบนี้นะครับก็เป็นดาบของ Kamen Rider Blade ร่าง King Form นะครับ ก็เป็นร่างขวัญใจมหาชน ส่วนตัวดาบแน่นอนร่างก็เป็นร่าง King อยู่แล้ว ดาบนี่มันจะไม่ดีไซน์เป็น King ได้ยังไงวะ ตัวดาบจะเป็นดาบอันใหญ่อันเดียวๆขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ได้มีดีไซน์อะไรให้มันรกจนเกินไป ดีไซน์ดูเรียบง่าย และยังคงดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเบลดไว้อย่างดีนะครับ เอาอันดับที่สองไปเลยสำหรับ King Rouser
ロイヤルストレートフラッシュ。
อันดับที่หนึ่ง Perfect Sector Sword Mode ดาบเล่มนี้นะครับก็เป็นของ Kamen Rider Kabuto Hyper Form ตัวดาบเปล่าๆอาจจะดูเท่ไม่มาก แต่ที่มันเจ๋งเลยก็คือสามารถเรียก Sector ของคนอื่นๆเนี่ยมารวมกันในดาบนะครับ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายอย่างเฟี้ยวนะครับ มันเท่จริงนะ สมัยนั้นน่ะคือมันเท่เออ อะไรที่มันเอามารวมกันน่ะอย่างเดนโอเงี้ยนะครับที่เป็นดาบของเดนโอไลเนอร์ฟอร์มเนี่ยมันเอามารวมกันมันก็เท่ อันนี้แม่งก็เอามารวมกันอีกก็โคตรเท่นะครับ และประเด็นดีไซน์ดาบมันสวยด้วย อุปกรณ์แปลงร่างอะไรของไรเดอร์เรื่องคาเมนไรเดอร์คาบุโตะนี่มันก็ดูดีนะครับ พอเอามารวมกันมันก็ยิ่งดูดีไปใหญ่ และก่อนใช้ท่าไม้ตายมันจะกด
Kabuto Power, Zabi Power, Drake Power, The Sword Power.
โอ้ยโคตรเฟี้ยว แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายอย่างรุนแรง ก็เอาอันดับที่ หนึ่ง ไปเลยนะครับสำหรับ Perfect Sector Sword Mode
ทั้งจักรวาลนี้ไม่มีใครตามการพัฒนาของฉันได้หรอก ฮึบ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ สายสัมพันธ์คือสายใยเหนียวแน่นที่ไม่อาจตัดขาดได้ แม้จะอยู่ห่างกัน หัวใจย่อมเชื่อมถึงกันได้
All Sector Combine. Maximum Hyper Typhoon.
ย่า
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คือผมเห็นคนนึงไงเขาแชร์แบบเป็น เอ ไอ ที่ทำแบบมาสค์ไรเดอร์ถือดาบนั่งแบบเฟี้ยวๆอ่ะเออผมเลยแบบเอ้ยลองทำดูดีวะจะมีคนดูบอกว่าคลิปแนวนี้ หรือว่าใครอยากให้ทำรวมดาบทุกเล่มทุกเรื่องในเรื่องของคาเมนไรเดอร์เงี้ยเม้นบอกได้นะครับ ถ้าเยอะพอผมจะทำให้บอกเลยว่าเรามีข้อมูล โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ iPad มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มทำรวมไรเดอร์ทุกตัวในเรื่อง Kamen Rider Wizard นะครับ คราวหน้า